สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนา เจ บี ตองแปดนะครับก็สี่สิบสามวันแล้วนะครับวันนี้จะทำการฉีดยาเกี่ยวกับเรื่องของแมลงแล้วก็เชื้อราด้วยนะครับก็ได้เปิดน้ำใส่ไว้บ้างนะครับเพราะว่าต้อมทำเปียกสลับแห้งไว้แล้วก็เพิ่งจะได้เติมน้ำนะครับก็ เดี๋ยวรอดูอาการก่อนเพราะว่าตอนนี้อ่าแมลงบัวลงนะครับก็เดี๋ยวจะฉีดยา นะครับรอบนี้ก็อ่าเอาฉีดเอาสะพายเอานะครับแล้วก็เรื่องของการฉีดยาเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับอยู่ที่ความชอบเนาะเพราะว่าต้อมจะมาทำคลิปวันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดยาว่า เอาโดรนฉีดกับคนสะพายฉีดเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันมันมีสองอย่างคือถ้าถามต้อมนะ อยู่ที่ความชอบอยู่ที่การประหยัดระยะเวลาแล้วก็เรื่องของน้ำน้ำด้วยก็คือว่าหมายถึงว่า อ่าถ้าถ้าเอาความสะดวกนะครับโดรนไวแล้วก็เสร็จไวนะครับเสร็จไวถามประสิทธิภาพเหมือนกันไหมก็เหมือนกันนะครับในช่วงระยะแรกนะครับแต่ถ้าถามต้อมนะข้าวระยะอ่าประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย ต้อมมองนะครับอันนี้ความความความคิดส่วนตัวนะครับ อ่าคนฉีดต้อมว่าดีกว่า เดินสะพายฉีดเป็นกล้องเอาอะเพราะว่าจี้ได้จี้ได้นะครับแล้วก็ตรงไหนอ่าสมมุติจะเก็บหญ้าแล้วก็จี้หญ้าได้นะครับแต่ถ้าเป็นโดรนโดรนเขาหยุดไม่ได้ครับเขาก็ไปยาวไปเลย นะครับแล้วถ้าถามต้อมอีกว่า อ่าอัตราการใช้ยาต่างกันไหมก็มันมีที่คำนวณอยู่แล้วนะครับแต่การที่ใช้โดรนนะโดรนโดรนคือใช้น้ำน้อยถูกไหมครับ ยาก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ หนักนะครับหรือยายาค่อนข้างที่จะเข้มข้นกว่านะครับแต่ถ้าถามต้อมมาอย่างอย่างสมมุติอ่ะเนี่ยตัวยาเขาเขากำหนดมาว่าหนึ่งขวดฉีดได้ห้าไร่สิบไร่อย่างเงี้ยห้าห้าไร่ใช่ไหมครับนาต้อมเจ็ดไร่ต้อมก็ต้องซื้อสองขวด ถูกไหมแต่ถ้าเป็นโดรนนะอาจจะเอาขวดเดียวไปเลยอันนี้คือความแตกต่างคือขวดเดียวเขาประหยัดน้ำได้เลยเจ็ดไร่นะขวดเดียวได้แต่ถ้าเป็นกล้องฉีดอะเราก็ต้องซื้อสองขวด ทีนี้ถ้าถามต้อมนะครับการเก็บละเอียดเนี่ยต้อมว่าคนฉีดดีกว่า โดรนก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับต้อมก็ใช้โดรนมาโดยตลอดนะครับแต่ต้อมอ่ะสมัยก่อนต้อมไม่เคยใช้โดรนนะครับแล้วต้อมมองดูแล้วเหมือนข้าวจะดูดีกว่านะครับจะดูดีกว่าเรื่องของยานะครับเนี่ยอย่างอย่างรอบนี้ต้อมใช้ใช้น้าเขามาฉีดให้ นะครับต้อมไม่ได้ฉีดยาเองนานแล้วนะครับก็ไม่อยากจะฉีดแล้วด้วยเนาะเพราะว่ายาเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับเราก็ต้องต้องดูด้วยแต่ถ้าเป็นช่วงข้าวท้องอันนี้ค่อยค่อยมาคิดกันใหม่ว่าถ้าข้าวท้องเนี่ยเรา เราจำเป็นว่าเราต้องใช้โดรนไหมเพราะเราไม่อยากเหยียบเหยียบต้นข้าวแล้วถูกไหมอ่าคราวนี้ตั้งแต่ข้าวท้องข้าวตากเกสรสลัดเกสรยันข้าวก้มเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยใช้โดรนได้ต้องต้องว่าโอเคเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปลุยข้าวแต่ถามส่วนลึกๆแล้วคนสมัยก่อนน่ะโดรนยังไม่มีเขาก็ได้ข้าวกันดี เขาก็ฉีดได้นะครับอันนี้คือความแตกต่างตรงที่ว่า อ่าความถนัดความสบายดีกว่าเรื่องของน้ำไม่ต้องไปหาน้ำอ่าใส่ถังฉีดใช่ไหมครับเราก็แค่อ่าเติมน้ำในถังโดรนเขาจะมาฉีดเขาเอาน้ำมาเลยเราแค่ซื้อยาอย่างเดียวฉีดแป๊บเดียวเสร็จแล้วกลับ นะครับแต่ถ้าเป็นคนเดินฉีดถ้าเราจ้างหลายเครื่องเนี่ย ก็ค่าใช้จ่ายก็อาจจะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับก็ก็อยู่ที่ความพึงพอใจเนาะเพราะว่าพี่ๆน้องๆได้สอบถามเข้ามาทางช่องต้อมว่า ผมใช้โดรนฉีดไม่ค่อยอยู่ถามว่ามันอยู่ที่คนฉีดด้วยนะครับว่าเอาอยู่หรือไม่อยู่อ่ะเขาเขาไปไวหรือเปล่าเขาลงให้เราต่ำขนาดไหนข้าวหนึ่งเดือนเนี่ยลงต่ำได้นะครับถ้าข้าวตั้งท้องแล้วไม่ค่อยได้แล้วจะล้มนะครับเราก็ต้องดูคนบินด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโดรนไม่ดีดีครับประหยัดเวลาด้วยแต่ต้องมองว่าถ้าจะให้ทั่วถึงนี่จะจี้ดีๆเนี่ยต้องมั่นใจว่าต้องเอาขนอย่างเช่นเป็นหนอนกอ เป็นแมลงบัว เป็นเพี้ยไอ้พวกเนี้ย จี้เลยครับต้องจี้ครับถึงจะดีนะครับต้องต้องมองอย่างนี้นะคือหรือถ้าเป็นไปได้อะช่วงข้าวท้องอะเอาคนฉีดรอบหนึ่ง เอาแบบเครื่องสะพายฉีดแล้วก็พอข้าวกัดหางปลาทูหรือกัดหางปลาทูเนี่ยเราค่อยเอาโดรน กัดหางปลาทูเราฉีดเอาโดรนบินแล้วก็ช่วงที่ว่า อ่าก้มเนี่ยเราก็เอาโดรนบินอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าต้อมมองมา หลายครั้งและต้อมมองดูนะครับโดรนเขาก็ดีนะครับแต่ประสิทธิภาพที่ลงถึงพื้นเนี่ยบางทีมันสู้คนจี้ไม่ได้อยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับที่ต้อมที่ต้อมมองนะโดยส่วนตัวนี้ความคิดส่วนตัวนะต้อมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเหมือนต้อมหรือเปล่าแต่ความคิดส่วนตัวต้อมเป็นแบบนี้ เนี่ยครับรอยแมลงบั่วลง มันก็จะยุบยุบไปเนี่ย เอออันอื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อันอื่นยังถือว่ายังดูดีอยู่นะครับก็เดี๋ยวรอฉีดยาวันนี้แล้วก็จะดูผลอีกทีหนึ่งก็คือตอนนี้ระดับน้ำต้อมก็จะไม่เติมละจะให้อยู่แค่นี้เนี่ยนะครับก็ รอดูว่าถ้าเขาฟื้นขึ้นมานะครับไอ้ที่เขาเป็นก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่เอาพอข้าวยังเล็กอยู่ เดี๋ยวแตกใหม่มาพอเป็นพอข้าวเริ่มดีเดี๋ยวต้อมจะใส่ปุ๋ยหนสามเพราะว่าตอนนี้นับไม่ได้ข้าวต้อมสี่สิบสามวันปกติข้าวห้าสิบวันออก นะครับท้องห้าสิบวันออกแล้วเนี่ยบางบาง รุ่นที่แล้วรู้สึกจะประมาณห้าสิบห้าวันออกนะครับรุ่นที่แล้วที่ต้อมทำนะรุ่นนี้สี่สิบสามวันยังไม่ไปไหนเลยข้าวช้ามากนะครับคือไม่ต้องกลัวว่าข้าวเขาจะไม่ออกนะออกแต่ช้าช้าแน่นอนขนาดห้าสี่ห้าหนึ่งยังร้อยกว่าวันเลย จากเก้าสิบห้าวันอ่ะเออไม่ต้องกลัวครับก็วันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของฉีดยานะโดรนฉีดหรือเอาคนสะพายฉีดนะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอันนี้ก็ก็ก็ลองไปพิจารณาลองไปดูเอาว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับแต่สำหรับต้อมนะต้อมก็มองมาเรื่อยๆก็ถ้าเราเอาประหยัดเวลาหรือหาน้ำได้ไวเนี่ยเราก็อ่าเอาโดรนบินไปแต่ถ้าเราคิดว่าเอาคนจี้ดีกว่าเนี่ยก็เหมือนต้อมรอบนี้รอบนี้ต้อมเอาเอาน้าเข้ามาพ่นให้ ถ้าถ้าในช่วงข้าวตั้งท้องเราจะเปลี่ยนเอาโดรนก็ได้ คือมันมันถ้าต้อมมองนะ ต้อมก็อยากจะเอาคนจี้อย่างนี้แหละเพราะสมัยก่อนต้อมก็ฉีดเองก็ไม่มีโดรน นะครับ วันนี้ก็มาพูดรวมๆเนาะเกี่ยวกับเรื่องของใช้โดรนฉีดดีไหมหรือว่าเอาคนสะพายดีกว่านะครับ มาเปรียบเทียบเนาะก็มามาพูดคุยกันดีกว่าเนาะหรือพี่ๆน้องๆว่าไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับสำหรับมือใหม่มือเก่าก็ได้นะครับ วันนี้ต้องขอจบคลิปนะครับ เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับ วันนี้อากาศดีครับนี่อาทิตย์ขึ้นแล้ว พี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอใบเขียวใบตั้งนะครับ หรือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมี หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามได้ทางช่อง ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรในช่องทางของ YouTube นะครับ หรือจะติดต่อหาลุงเขาเลยปรึกษาเรื่องข้าวนะครับ เรื่องพันธุ์ข้าวเรื่องตัวหมักหมักข้าวดีดข้าวเด้งของลุงเขาแน่นอนครับเพราะต้อมใช้ทุกรอบเลยดินนุ่มมากนะครับ ทุ่งไหนไม่มีข้าวดีดอยากจะหมักฟางได้ครับหมักหญ้าได้ครับ เพราะว่าเขาเป็นกรดฮิวมิกช่วยบำรุงดินด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ลุงตี๋ตะวันแดงครับ